ให้มีแต่คำพระพุทธเจ้า แล้วก็เปิดซีดีพุทธวจนะเป็นระยะระยะให้เขาฟังเรื่อยๆนะ เนี่ยอย่างบ้านเนี่ยเห็นไหมโยมเสาบ้านผนังบ้านติดพระสูตรมาเลยทานวอลเปเปอร์เลยเนี่ย <laughs> มีความศรัทธาในตถาคตมากนะ แล้วเราเปิดเสียงตามสายเป็นพระสูตร เคยทำอยู่หลายที่นะโยมนะ นั่งอ่านพระสูตรให้คนไข้เตียงหนึ่งฟัง ปรากฏว่าเตียงข้างๆบอก ช่วยอ่านดังๆหน่อยได้ไหมอยากได้ยินนะ คนจะตายเนี่ยอยากได้ยินคำพระพุทธเจ้า อีกทีหนึ่งไปอ่านให้พระฟังพระข้างๆเตียงบอกขอดังหน่อยสิอยากฟังด้วย เนี่ยเกิดอาการอย่างนี้หมดโยมอยากฟังคำพระเจ้า เขาจะได้วางจิตถูกไง ใช่ไหมอืม และหลักง่ายๆโยมจำไว้คือให้เขาอยู่กับลมหายใจ เอาจิตอยู่กับกาย จำพระสูตรง่ายๆบรรทัดเดียวกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม นะ ตราบใดถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกาย โยมจะไม่ลืมอมตะหรือคือนิพพานนั่นเอง อมตะคือความไม่ตายเป็นชื่อแทนนิพพาน นะ นั้นพระสูตร สั้นๆกระชับกระชับอย่างเงี้ย เราจำได้และเราก็ทำได้ ความเพียรทุกอย่างเวลาจะตายต้องมาตรงนี้